เอ่อเอ่อคุณพ่อบ้านพนว่าจาก คุณ เอ่อ สาวสาวน้อยสิบหกบัดนี้ คนหนุ่มสิบหกปีพนว่า
ความไปความไป
ฝ่ายซ้ายคู่ต่อไปนะครับเพื่อสนักนักกีฬาครับ เอ่อคุณพ่อท่านยกขึ้นก็จะตีขึ้นกันพระตีกอบพนว่า
เอาไปเอาไป
ว่านะครับ พระนั่นก็โอ้ยทางผู้ใดเด้อพนว่ายกมือใส่หัว ลีลาแต่ละคนประเทศกันครับจับตามองนะครับสำหรับนักกีฬาทั้งเจ็ดท่านนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้ ตอนนี้ครับ
นักกีฬาพร้อมแล้ว
อยากเลยเออ ฟังเสียงแล้วก็
มือทำเอวตลอดเด้ออย่าเอามือซอยเด้อ เออมือทำเอวอยู่ตลอดหาไปตีกอล์ฟของคนอื่นเด้อ
ห้ามใช้เท้าเตะนะครับผิดกติกา
หนึ่ง สองสามเริ่มเลยครับ
ห้ามใช้เท้าเตะนะครับผิดกติกานะครับถือว่าฟาวไม่ได้นะครับ ไปแล้วครับลีลาแต่ละคนนะครับไปแล้วโอ้คุณแม่หมอลำผู้ดอน
เออ
มาตะไก่ของคุณใจนอกมาเลยสามเที่ยวก็ถึงครับเออ
เออ เอา เออ เอา
มาเลยครับ
เอา
หมอลำ จากอุดรครับ
เอา
ตอนนี้คุณแม่กรมกำลังนับอยู่นะครับ
เอา เอา
ไว้นะครับถึงใช้ใกล้ไปครับใกล้ครับโอ้โหมาครับ
โอ้ เอ
เดี๋ยวลำเอียงได้กรรมการตอนนี้คนที่สองนะครับ
เอาเอา
คุณ แม่หนูท้ายนะครับหมอลำมาจากอุดรครับ
เอา เอาเอา
ตัวเรา จะใช้มือจับนะครับไม่ได้นะครับถือว่าฟาวนะครับ
เอา
ตอนนี้
เอา
อันดับที่หนึ่งก็คุณแม่กลมครับผู้สีเขียว อันที่สองคุณแม่กลมสูงครับสุภา
เอ๊ะ
คุณเมียโต
ไปแล้วครับ
คุณเมียโตพอท่านออกจากเส้นไฟท่านนะ
เออ
โอ้
คุณแม่แสงกับแม่ตุ้ย ไปก็ได้เลยเอวพอดีมา
อ่า
เอาฝ่ายชายนะครับสิบหกปีนะครับ มาคุณพ่อ ทุกคนละครับฝ่ายชายครับ คุณพ่อทุกคน คุณพ่อเฉลียว
ไปตาบุญตาบุญ
สนุกสนานครับคุณพ่อเฉลียวครับ
อ่าไปครับเชิญเชิญ
คุณพ่อจับ
วันน้ำการเห็นแต่ออกทีวีหลายมาเบิ่งของให้เบิ่งนี่มันเห็นง่ายเห็นยาก
มามาคุณพ่อทุกคนนะครับคุณพ่อ คุณพ่อ ไปบุญครับสนุกสนานน้ำกันครับ มีรางวัลให้พร้อมนะครับเออควรจะจำ ตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟไปได้ครับ มื่อนี้ป้อมเขาได้ออกวิดีโอนะครับ ออกเป็นพร้อมๆนะครับเป็นที่ได้เลยครับ เดี๋ยวเจียวมาถ่ายให้เบิ่งครับ ว่าผู้ใดสิเล่นลีลาดีครับมื่อนี้ ต้องขอขอบคุณท่านปลัดนะครับวันนี้ไม่ควบอนุเคราะห์ โอ้คุณพ่อคุณนี่เพิ่นเนี่ยโอ้ลีลาดีครับเออเพิ่นย้อนดี
อืม
อ่าจบจากนี้ก็เป็นอ่าลูกหลานเยาวชนผู้ต่อไป สำหรับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่ว่ามีกีฬามันๆครับก็คิดสรรได้ก็มาบอกได้ครับครับเขาจะเรียนแบบไหนกีฬาไหนเนี่ย คิดว่าให้ความสนุกสนานกับพี่กับน้องนะครับ คุณเมียอุ่นเพิ่นว่าเสนอเล่นเก้าอี้ดนตรีพี่น้องครับเอาเอาแบบไหนสนุกสนานครับ พร้อมจะจัดให้ ประกาศนะครับได้รางวัลนะครับตีกอล์ฟครับ อ่า ที่หนึ่งครับคุณแม่กรมภูสีเขียวครับที่สองคุณแม่บุญเรือง ครับ หัวหน้าหมอลำมาจากกาฬสินธุ์ครับในระดับที่สองโอ้โอ้ยังแพ้คุณแม่กรมภูสีเขียวท่าน คนที่สามครับคุณแม่กรมสุวรรณโสภาครับสำหรับรางวัล หมอลำ <laughs> เอ่อชมเชยครับอันดับที่สี่หมอลำมาจากอุดรนะครับ คุณแม่หนูคล้ายนะครับ ได้รางวัลชมเชยนะครับ วันนี้ถึงจะมาช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับหมอลำมาจากอุดรนะครับ อ่าคุณพอคิดแม่บัวศรีเพิ่นกับมาบริจาคจำนวนเงินสี่สิบบาทนะครับเด้อ อ่าต้องครับ ต้องขอขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องมาร่วมบริจาคในครั้งนี้นะครับขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เนื่องจากหมอลำเพิ่นมามาซ่านะแต่ว่าเป็นยังครับเนื่องจากถนนมันดีครับรถมันติดไปแน่ครับช่วงสงกรานต์ ไฟไทยครับโอ้กำเดียวดีเนาะคุณพ่ออันดับแรกคุณพ่อมีพระอรหันต์อันดับที่สองคุณพ่อมีปฏิรูปา คนที่สามฝ่ายยิ่งครับคุณเมหงสุหา คนที่สี่ครับคุณพ่อประจวบครับคุณตั้งขาดีครับ เออคนที่ห้าครับคุณพ่อแสงดาวนะครับอ่า เหลียบครับ หวังได้ครับกรรมการครับห้ามมือจับห้ามเท้าเตะนะครับถือว่าผิดกติกานะครับสำหรับนักกีฬา สำหรับจบคู่นี้ครับจะเป็นรำวงชาวบ้านครับ สนุกสนานการฟ้อนกันนะครับสำหรับจบจากที่กอล์ฟคู่นี้แล้วเราจะมาฟ้อนรำ ห้ามเท้าเทเดอร์ขึ้นพอเด้อผิดกติกาฟาวเด้อ ใส่เอว เอามือค้ำเอว เออขอเชิญครับคุณพ่อไพบุญ พ่อ อ่ามื่อนี้เออคุณพ่อ เออ เออไปนั่งรียกไกลมาเลยก็ สนุกสนานครับ บริหารเอวจังหน่อยเนี่ยไปยืนจะทงไหล เออถ้าเป่าถ้าผ้าหมูอะไรมาบริหารเอวจังหน่อยเนี่ยคุณพ่อ โอ้คุณเมียจันทีเพิ่นก็อยากตีคือกันพนว่าตีกอบพนว่าภาษาตีกอบเริ่มดีข้าวเดียวพนว่า เออเพิ่นอดบ่ได้กัน
อันนี้เขาเอ่ยว่ากอบคนจนนะครับกอบคนจนหลังจากคนนี้ผ่านไปกับคนสี่ขันรายการเป็นลำวงนะครับลำวงชาวบ้านนี่พอมีพี่น้องสนุกสนานน้ำกัน
อ้าวพอแล้ว
เออ ตอนนี้นักกีฬากำลังเตรียมตัวอยู่ครับแต่งตัวมาท่านแล้ว ห้ามใส่เท้าเตะครับเอามือค้ำเอวครับ
ได้ยังออก
เออ แต่ละคนลีลาบ่คือกันครับแต่ละคนที่เล่นเอวบ่คือกันครับคนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวา ท่านผู้ชมก็จับตามองดูครับ แต่ละ หนึ่ง ครบเจ็บท่านแล้วครับนับหนึ่งครับ หนึ่ง สองเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณแม่เอาไหมจะเฝ้าใจเย็นครับโอ้โหนักกีฬาใจห่อนฟังเสียงกรรมการนับก่อน ใจเย็นๆครับใจได้ตีแท้ครับคุณนี่ไปจะเข้าเส้นชัยครับนับหนึ่ง สอง สามไปแล้วครับไปเลยครับบัตรย่ามให้ตีครับถามเท้าตีนะครับไปครับต้องใส่เอวนะครับโอ้ตอนนี้คุณพ่อเฉลียวกำลังนำโอ้คุณตีเป็นแต่น้องคุณพ่อ คุณพ่อเดียวมาถึงโอ้คุณพ่อให้คุณก็ไหวขึ้นกันครับเอวดีครับผมก็ได้ซ้อมตาโดนแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับคุณพ่อให้คุณครับเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับเด้ออันดับที่สองมานะครับคุณพ่อจับคุณพ่อเฉลียวครับตัว ไปนะครับคุณพ่อเฉลียวเข้าไป คุณพ่อจำไปจอบไปคนเกียรติคนปากเอาว่าเขาจะเกียร
ไอ้ผู้ที่ส่วนเกี่ยวของจะเข้าไปด้วยครับเดี๋ยวมันกลับมันจะเป็นสะดุดหน้า
เออโอ้คนประกบตัวคุณพ่อไพ่บุญก็ได้ครับ ท่านท่านโทไพ่บุญบางทีเป็นในรางวัลที่หนึ่ง
เตะตุ๊บก็ได้แม่นบ่
ครับ เตียตีก็ได้ไฟใช่ครับตีกอบก็ได้ไฟใช่พนว่า
เออ
คนลากูไม่ได้ของไปตีที่ซื้อดอกภาษาตีกอบพนว่า